สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 217 แล้วนะคะคุณท่าน จำกันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 217 กันค่ะ วันนี้นะคะเป็น EP พิเศษเลยนะคะ หนูมีวัตถุมงคลยอดนิยมนะคะ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมในวันนี้ค่ะ หากท่านใดนะคะสนใจรายการไหนนะคะ ให้แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 รายการที่2นะคะคุณท่านเป็นรุ่นเหนือดวงนะคะ รายการที่ 3 เป็นรุ่นดวงดีนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ มีเพียงแค่ 1 ชุดเท่านั้นค่ะ ท่านใดจะได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หรือจะเป็นรายการที่ 5 นะคะ เป็นพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะ รายการที่ 6 เป็นพระผงนะคะ ดวงเศรษฐีรุ่นแรกนะคะ ท่านใดจององค์ไหนทันในวันนี้นะคะท่านหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ สนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-192-7153 ค่ะ เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ด้านบนอีกทีนะคะท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูปิดการขายให้ทันทีค่ะ เดินทางมาเป็น 200 กว่า EP แล้วนะคะท่านจัดส่งครบทุกบ้านตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะคะท่าน มาชมหน้าเหรียญชัดๆคมๆกันนะคะท่าน วันนี้นะคะรายการที่1นะคะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงค่ะ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะท่าน พิเศษมากๆเลยนะคะ ต่อโค้ดศิลา 9 โค้ดค่ะ หลายท่านนะคะ เก็บกันแล้วนะคะ ไม่ยอมปล่อยแล้วนะท่านวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะคะ ในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะท่านเก็บได้เก็บนะคะ หากันได้ยากนะคะ องค์สวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะลงกล้องให้ชมกันชัดๆนะคะ คุณท่านจะได้ตัดสินใจกันนะคะ ท่านใดไวย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมของท่านจองให้ทันกันนะคะ รุ่นเหนือดวงปี 62 นะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่ 800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 800 บาทนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะท่านมีเพียงแค่ 1 องค์เท่านั้นนะคะ บางรุ่นหนูก็เก็บไว้แล้วนะท่านไม่ยอมปล่อยแล้วนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะท่าน นี่ค่ะตอกโค้ดศิลาชัดๆนะคะ9โค้ดนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากค่ะท่านดวงตาท่านคมชัดนะคะ ท่านใดที่ต้องการเก็บนะคะ ศึกษานะคะ หรือสะสมนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะวันนี้นะคะ สนใจองค์ไหนรีบโทรเข้ามาได้เลยค่ะ รุ่นเหนือดวงเนื้อทองฝาบาทเต็มเลยนะคะ ปี 2562 ค่ะ ส่วนส่งแกแปะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วัตถุมงคลท่านเป็นที่นิยมนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะเลยนะคะ เหรียญนี้ขอแบ่งปันที่800 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะ รายการนี้เป็นรุ่นเหนือดวงเหมือนกันนะคะท่าน แต่องค์นี้จะเป็นเนื้อเงินฝาบาทเต็มเลยนะคะ อายุวัฒนมงคล 75 ปี 62 นะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันเท่ากันนะคะ ที่ 800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 800 บาทนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดจองทันปิดทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน เดี๋ยวนำออกมาให้ชมกันชัดๆนะคะ ตอกศิลา 9 โค้ดนะคะ องค์สวยๆเลยนะท่าน หน้าเหรียญท่านคมชัดพิจารณากันได้เลยนะคะ หนูถ่ายจากกล้องสดค่ะ ดวงใครดวงมันเลยนะคะท่านจะได้ปิดทันองค์ไหนนะคะ มีมาแบ่งปันไม่เยอะนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะค่ะ 800 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3ของท่าน รายการนี้นะคะมีเพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะ เป็นรุ่นดวงดีนะคะไหว้ครูปี 67 หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เป็นเนื้อลงยานะท่าน พิเศษมากเลยนะคะ เป็นเนื้อลงยาค่ะสีองค์นี้จะเป็นสีน้ำเงิน สีแดงแล้วก็สีเขียวนะท่านหากันยากนะคะ เนื้อลงยาค่ะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยมกันได้นะคะ ชุดนี้นะคะขอแบ่งปันที่ 1,900 บาท พร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 1,900 บาทนะคะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมด3เหรียญแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆค่ะท่าน รุ่นดวงดีเนื้อลงยานะคะ ชุดกรรมการค่ะ จองมาทันเพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจไม่ควรพลาดนะท่าน เป็นหน้ากากเงินนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านรายการนี้นะคะ ชุดกรรมการนะคะ ด้านหลังนะคะท่านจะเห็นว่าตอกโค้ดกรรมการชัดเจนเลยนะคะ เป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ มาชมกันเหรียญที่2นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อลงยาสีแดงค่ะท่านสีแดงสดแบบนี้เลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดให้ชมค่ะ มาพิจารณาหน้าเส้นกันนะคะท่าน นี่ค่ะหน้าท่านเต็มนะคะ เส้นคมๆนะคะ ตัดกันแบบนี้เลยค่ะเลยนะคะ หน้าท่านไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะคะ ทั้งหมด 3 เหรียญเลยนะคะ แบ่งปันที่ 1,900 บาทเท่านั้นค่ะท่าน งดงามมากเลยนะคะ เหรียญที่3นะคะ เป็นเนื้อลงยาสีเขียวเขานั่น เขียวมรกตแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดศรัทธาหลวงปู่นะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ ต่อโค้ดกรรมการนะคะ 1,900 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่4ค่ะท่าน รายการที่4รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะท่าน สวนสงแก่แปะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ องค์นี้คุณท่านดูหน้ากล่องนะคะ ท่านอักขระชัดเจนเลยนะคะ หน้ากล่องขาดได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะท่าน แบ่งปันให้พร้อมกล่องเลยนะคะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยมกันได้นะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินฝาบาทนะคะท่าน เลขโค้ดเลข number หมายเลข 673 นะคะท่าน 673 นะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ดวงตาท่านเป็นที่ประจักษ์ว่างดงามเลยนะคะ เหรียญเจริญพรร่างรายการนี้ขอแบ่งปันที่ 600 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 600 บาทนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ วัดโพสีสะอาดนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ปี 2564 นะคะท่าน เมตตามหานิยมนะคะ เหรียญเจริญพรล่างนะคะ องค์นี้นะคะ 600 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 รายการนี้เป็นพระปิดตาปลดหนี้นะท่าน หลายท่านกำลังตามหากันอยู่นะคะ วันนี้ได้มานะท่าน รีบนำมาไลฟ์สดให้กับคุณท่านได้รับชมกันชัดๆเลยนะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ หากท่านใดสนใจศรัทธาโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ เป็นพระปิดตาปลดหนี้เนื้อผงนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะท่าน ปี 63 นะคะ มาชมกันชัดๆค่ะ ขออภัยด้วยนะคะท่านนี่ค่ะ นิ้วมือนะคะท่านชัดนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะท่าน ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะพระปิดตาปลดหนี้นะคะของหลวงปู่ศิลาค่ะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่500บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน500บาทนะคะท่านดูด้านหลังกันนะคะลงยันอักขระท่านชัดเจนนะคะอักขระไว้ว่าปลดหนี้นะคะ องค์นี้แบ่งปันที่500บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน500บาทนะคะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะ รายการที่6รายการนี้นะคะท่าน องค์นี้นะคะ เป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่นที่1นะคะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะท่าน เป็นดวงเศรษฐีรุ่นแรกนะคะ เป็นพระเนื้อผงของท่านหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ รายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่500บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน500บาทนะคะดวงเศรษฐีรุ่นแรกนะคะด้านหลังนะคะองค์จานนะคะ รอยอักขระตัวอักษรชัดเจนค่ะ500บาทเท่านั้นค่ะท่านปิดให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะ รายการที่7รายการนี้นะคะวัดโพสีสะอาดนะคะรุ่น1ครบรอบ60ปีนะคะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทและพระครูสุชาญนะคะโพธิคุณนะคะหรือพระถนอมนะคะท่าน เป็นเนื้อทองแดงลมไฟนะคะองค์นี้นะคะ งดงามมากเลยนะท่าน เหรียญนี้นะคะ หากันได้ยากนะคะขอแบ่งปันนะคะที่500บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ เหรียญนี้นะคะ500บาทนะท่านดวงตาท่านคมชัดนะคะ นี่ค่ะหลวงปู่มหาศิลานะคะแบ่งปันที่500บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังเป็นพระครูสุชานะคะโพธิคุณนะคะท่าน500บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่8กันนะคะ รายการที่8รายการนี้นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะท่าน องค์นี้นะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะเป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยค่ะอายุวัฒนมงคล79ปีนะคะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะท่านได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะท่านใดได้ไปปิดทันหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันที่800บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ800บาทนะท่านปิดให้ทันกันนะคะรุ่นยิ่งมียิ่งรวยชื่อดีชื่อมงคลเลยนะคะท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะ นี่ค่ะใบหน้าท่านคมชัดนะคะ สวยงดงามมากค่ะท่าน ด้านหลังนะคะทองเงินรวยเฮงนะคะรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยค่ะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ หน้าท่านคมชัดมากเลยนะท่านถ่ายจากกล้องสดนะคะลงกล้องสดให้ชมกันชัดๆค่ะ รายการที่8แบ่งปันที่800บาทพร้อมส่งนะคะท่าน800บาทค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่9ค่ะ รายการที่9รายการนี้นะคะเป็นเหรียญเสมาฉลองกุฏินะคะท่านหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเหรียญเสมาฉลองกุฏินะคะท่าน เป็นปีนี้เลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะท่าน นี่ค่ะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ มาพร้อมกล่องเดิมของท่านแบ่งปันให้พร้อมกล่องเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ให้คุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคะ ท่านใดสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ รุ่นฉลองสร้างกุฏินะคะท่านเนื้อทองแดงรมดำค่ะ องค์สภาพสวยงดงามมากเลยนะคะรายการนี้นะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะท่านดวงตานะคะ รายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน600บาทนะคะลาภผลทวีคูณนะคะที่ระลึกฉลองกุฏินะคะ ด้านหลังงดงามมากเลยนะคะ600บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10นะคะท่าน รายการที่10รายการนี้เป็นรุ่นดวงดีไหว้ครูปี67นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะท่านขอแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ600บาทนะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะในวันนี้นะคะ600บาทค่ะ องค์นี้นะคะท่านรุ่นดวงดีเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ นี่ค่ะใบหน้าท่านคมชัดนะคะสภาพผิวพระเก่าเดิมเลยค่ะ600บาทเท่านั้นค่ะต่อโค้ดนะคะหมายเลขนะคะ417นะคะท่าน417นะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่11นะคะ รายการที่11รายการนี้เป็นรุ่นดวงดีไหว้ครูปี67นะคะท่านหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อทองแดง ขออภัยด้วยนะคะเป็นเนื้อเงินฝาบาทลงยาสีแดงนะคะท่านองค์นี้นะคะขอแบ่งปันนะคะที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ600บาทเท่านั้นเลยนะท่านปิดให้ทันกันนะคะ องค์สวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ขอแบ่งปันนะคะที่600บาทเท่านั้นนะคะท่าน สวยงดงามมากเลยนะคะ รายการนี้นะคะ600บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่12นะคะ รายการที่12รายการนี้นะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ รูปหล่อทองฝ่าบาทนะคะท่านปี2564นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ มาพร้อมกล่องเดิมซีลเดิมเลยนะคะ จองให้ทันกันนะคะท่านหมดแล้วหมดเลยนะคะ ท่านดวงใครดวงมันนะคะ ท่านใดจะได้ปิดองค์ไหนทันในวันนี้นะคะ มาชมกันชัดๆค่ะท่านหนูลงกล้องสดให้ชมกันเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ องค์นี้นะคะเป็นทองรูปหล่อนะคะท่านทองฝ่าบาทนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ อักขระตัวอักษรท่านชัดเจนนะคะ หน้าท่านเต็มคมชัดเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน600บาทนะคะ หนูขออนุญาตนะคะท่านกล้องอาจจะเบลอนะคะ เดี๋ยวหนู ปรับให้นะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะท่าน ใบหน้าท่านคมชัดเลยนะคะ รูปหล่อทองฝ่าบาทใต้ฐานนะคะ แบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่13ค่ะท่าน รายการที่13รายการนี้นะคะ เป็นรุ่นอายุวัฒนมงคล79ค่ะท่าน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ รุ่นพันพันล้านถวายซื้อที่ดินนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อทองแดงลมดำหน้ากากทองนะคะท่าน อายุวัฒนมงคลนะคะ เหรียญสวยงดงามมากค่ะ คุณท่านดูตรงหูห่วงนะคะ องค์ลงรักปิดทองนะคะ มีคราบทองติดอยู่นะคะ อายุวัฒนมงคล79นะคะ เหรียญสวยมากค่ะ ขอแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะท่าน600บาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ รุ่นพันพันล้านถวายซื้อที่ดินค่ะ600บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ รายการที่14รายการนี้นะคะ องค์นี้เป็นโชคเหนือเมฆนะท่านหรือเหรียญยี่โกฮุงศิลามหาเฮงนะคะ หรือเรียกกันว่าเป็นแปดเหลี่ยมนะคะท่าน พระมหาศิลาเนื้อทองฝ่าบาทนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะท่านรายการนี้นะคะ พระมหาศิลานะคะ ขอให้โชคดีนะคะ เหรียญสวยมากเลยนะท่าน ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ ขอแบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ600 บาทนะคะ เหรียญยี่ก่อฮงนะคะท่านศิลามหาเฮงนะคะ600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่15ค่ะ รายการที่15รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่าน ขอปิดท้ายด้วยนะคะ เป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะคะ เหรียญยี่ก่อฮงศิลามหาเฮงเหมือนกันค่ะท่าน องค์นี้เป็นเนื้อเงินฝาบาทนะคะ ได้รับมาพร้อมกล่องเดิมๆเหมือนกันนะคะท่าน องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ นี่ค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดดวงตานะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน600 บาทนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะท่าน พิจารณากันได้เลยนะคะ ลงกล้องสดให้ชมค่ะ ท่านใดไวนะคะ ย่อมได้ไปเลยค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่าน สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะท่าน ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บรุ่นไหนนะคะ วันนี้ลองเข้ามารับชมกันได้ค่ะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องปัญญากันด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ